โดยปกติแล้วกระต่ายเป็นสัตว์ที่มีความต้องการน้ำเช่นเดียวกับสัตว์ชนิดอื่นๆนะครับ ถ้ากระต่ายได้รับน้ำน้อยก็จะทำให้เติบโตช้า ส่วนการที่คนส่วนใหญ่เห็นว่ากระต่ายที่เลี้ยงนั้นไม่ได้ให้น้ำเลย ให้แต่ผักหญ้า ก็ยังเห็นกระต่ายเป็นปกติดี เนื่องจากว่าในผักและหญ้านั้นมีน้ำมากเพียงพอที่จะทำให้กระต่ายนั้นมีชีวิตอยู่ได้นะครับ แต่ถ้าให้น้ำเพิ่มด้วยก็จะทำให้กระต่ายนั้นเติบโตได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ การที่กระต่ายกินน้ำแล้วตายเนี่ย อาจเนื่องมาจาก ภาชนะที่ใส่น้ำเป็นชามที่กระต่ายสามารถทำล้มได้ง่าย ทำให้น้ำหกเจิ่งนองพื้น ซึ่งทำให้กระต่ายนั้นเป็นหวัดหรือปอดบวมได้ และก็มีโรคอื่นๆนะครับแทรกซ้อนจนทำให้กระต่ายนั้นตายได้ครับ เพราะฉะนั้นความรู้ที่ถูกต้องก็คือต้องให้น้ำสำหรับกระต่ายนะครับ แต่ไม่ควรให้ใส่ในถ้วยนะครับ ควรเป็นขวดน้ำที่สำหรับให้น้ำกระต่ายหรือจุกน้ำที่มีการวางระบบน้ำอย่างถูกต้องนะครับ